คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel วันนี้แอดก็จะพาท่านผู้ชมมา แปลหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 เมษายน 2563 กันนะครับหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดวันที่ 1 เมษายน 2563 จะเป็นอย่างไรนะครับเราไปดูไปแปลพร้อมกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมก็อาจจะแปลเป็นแนวทางของท่านผู้ชมก็ได้นะครับหรือว่าท่านผู้ชมจะแปลไปกับแอดก็ได้นะครับซึ่งแต่ละคนแต่ละท่านอาจจะมีมุมมองในการแปลไม่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่แล้วก็ตัวเลขต่างๆไปดูกันครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับท่านผู้ชมครับสลากจริงยังไม่ออกมา นี่ครับก็เป็นตัวอย่างหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 1 เมษายน 2563 นี่ครับขายในราคา 80 บาทนะครับฉบับละ 80 บาท ดูหน้าสลากครับท่านผู้ชมครับหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาล จะเขียนไว้ว่านี่ครับมีภาพนะครับ และเขียนไว้ว่าเมืองรองเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว 3,000 โบก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็เป็นสถานที่แหล่งท่องเที่ยวนะครับ 3,000 โบกนะครับท่านผู้ชมครับก็ชัดเจนกันเลยทีเดียวนะครับ 3,000 เดี๋ยวก็จังหวัดอุบลราชธานีครับ แอดตีตรงตามตัวหนังสือเลยนะครับ 3,000 ครับท่านผู้ชมครับ 3,000 นะครับ300นะครับท่านผู้ชมครับ ได้เลขมาอยู่2ตัวนะครับ 3,000 3,000 โบกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแอดไปเอะใจนะครับแอดก็ได้ค้นหาทางอินเทอร์เน็ตทาง Google ดูนะครับว่าจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยครับ ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ เป็นเมืองอุบลราชธานีเมื่อปีเท่าไหร่นะครับเมืองอุบลราชธานีนะครับเริ่มเป็นเมืองอุบลตั้งแต่ปีพ.ศ. 2335 ครับ 2335 นะครับท่านผู้ชมครับ เริ่มเป็นเมืองอุบลราชธานีนะครับปีพ.ศ. 2335 นะครับท่านผู้ชมครับเราก็ได้เลข 30002335 นะครับสรุปดีๆนะครับก็จะมีเลข3เลข0แล้วก็เลข5เลข2นะครับท่านผู้ชมครับ เราไปดูภาพอีกทีนะครับภาพหน้าสลากนะครับแอดมองเห็นฝั่งทั้งสองข้างนะครับ ข้างนี้ก็จะมีแนวตลิ่งอยู่ด้วยกัน4ตลิ่งนะครับครับ1 2 3 4เดี๋ยวอีกข้างมีอยู่ด้วยกัน3นะครับนี่ครับขั้น1แล้วขั้น2แล้วก็ขั้น3นะครับเราก็จะได้4แล้วก็3มานะครับ4 3นะครับแอดตีเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ได้เลขคู่มาเป็น4กับ3นะครับจากตรงกลางภาพนะครับถ้าเป็นภาพจากตัวหนังสือได้เลข3เลข0แล้วก็เมืองอุบลเริ่มเป็นเมืองอุบลตั้งแต่ปี 2335 ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมก็นำไปเป็นแนวทางได้นะครับสำหรับการแปลหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 เมษายน 2563 นะครับท่านผู้ชมก็ลองแปลดูนะครับแปลเป็นแนวทางของท่านผู้ชมก็ได้นะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขที่แอดแปลหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเลข3เลข0เลข2เลข5เลข4ทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปรักทุกท่านครับขอบคุณครับ